สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนไทยโดนเจ้าภาพเล่นแล้วนะครับ ทัพช้างศึก U สิบเก้า ปีเจอตารางโหดพักวันเดียวแข่งต่อนะครับอุ้ยคือคักแท้น้ออยากได้แชมป์มานั่นก็เอาไปโหลดซะพ่อแม่พี่น้องล่าสุดนะครับโอ้โหงานนี้ทัพช้างศึก U สิบเก้า ปีชุดบูล็อกงานเข้าเสียแล้วที่กำลังเตรียมภารกิจสำคัญด้วยนะฮะเพื่อล่าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีสองพันยี่สิบสี่หรือรายการอาเซียน U สิบเก้า ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบ ปีอยู่กลุ่ม สี่ ร่วมสายกับมาเลเซียสิงคโปร์และบรูไนโดยโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะฮะจะเป็นการแข่งขันของทีมในกลุ่ม สี่ ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องพบกับมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมและหากทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ ตามกำหนดการจากทางเจ้าภาพอินโดนีเซียทีมชาติไทยเราจะได้พักเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นและจะต้องลงเล่นชี้ขาดรอบรองชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมในทันทีซึ่งต่างจากทีมในกลุ่ม A ที่มีเจ้าภาพอินโดนีเซียจะลงแข่งขันนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมส่วนกลุ่ม B ที่มีออสเตรเลียเวียดนามจะแข่งขันนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมล้วนแล้วจากกลุ่ม A และกลุ่ม B ต่างมีเวลาพักมากกว่าทีมชาติไทยของเรานะครับโอ้ ก็สู้ต่อไปนะครับชุด U ยี่สิบ ปีของเราร่วมเชียร์ไปด้วยกัน แฟนชาวไทยได้เฮนะครับช่องการถ่ายทอดสดสองแมตช์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายน คอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าเป็นไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้ถ่ายทอดสดนะครับก็มีการยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาสุระอิชิจะพบกับทีมชาติปานามา ทัพอันดับ สี่สิบสาม ของโลกโดยจะแข่งขันกันที่ประเทศไทย ก่อนณสนามราชมังคลากีฬาสถานจากนั้นอิชิอินะครับจะนำทัพช้างศึกบุกไปเยือนทีมชาติเวียดนามในนัดที่สองที่ประเทศเวียดนามทั้งสองแมตช์จะแข่งขันกันช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนโดยจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้งสองแมตช์ส่วนวันเวลาการแข่งขันจะมีการแจ้งให้ทราบกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด่วนประวินชี้ยังไงก็ต้องเจอแป้งแต่ตอนนี้คนละบทบาทยืนยันไม่สมัครชิงนายก ประวิน ภิรมย์ภักดีนะครับยืนยันสมัยหน้าไม่ลงชิงนายกฟุตบอลไทยส่วนความสัมพันธ์กับมาดามแป้งยังไงก็ต้องเจอกันแต่ทุกสโมสรมีจุดยืนมีหลักการแต่ต้องช่วยกันพัฒนาเพียงแต่ก็แยกทางกันทำงานคนละบทบาทระบุยังสนับสนุนสนามซ้อมให้กับทีมชาติไทยฝากถึงสารระบบบอลไทยต้องมีปฏิวัติวงการ นายปวิน พรหมภักดีนะท่านประธานบีจีปทุมยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ The South Stand Live ทางโซเชียลมีเดียของ บี จี ปทุมโดยมีการทำถึงความสัมพันธ์กับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหลังจากมีกระแสร้อนแรงจากการที่นายปวินลาออก ในตำแหน่งอุปนายกสมาคมต่อด้วยดราม่าช่อดอกไม้ พิธีกรก็ถามนะฮะว่าในอนาคตมีการพูดคุยกับมาดามแป้งหรือไม่ส่วนนายปวินก็ตอบว่าวันนี้ก็ปกติแค่ตนทำหน้าที่ของตนในบทบาทของสโมสรในนามสโมสรยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อ ประชุมไทยลีกก็ต้องเจอกันอยู่ดีเกี่ยวกับบอลไทยก็หนีไม่พ้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องคือทุกสโมสรมีหลักเกณฑ์และการมีจุดยืนของตัวเองและจะเดินต่อยังไงสุดท้ายร่วมช่วยกันพัฒนาลีกให้มีศักยภาพกว่านี้ตะกุกตะกักก็ร่วมช่วยกัน ผมยืนยันว่าทุกมุมการทำงานของผมทุกมุมมองทั้งมีซ้ายและขวาหน้าหลังคิดได้หมดผมตอบวันนี้ก็มีอีกสี่มุมที่จะตอบทุกครั้งที่ผมพูดก็จะมีทุกมุมดีไม่ดีบวกลบเพราะงั้นผมจะบอกว่าผมอยู่วงการฟุตบอลเป็นหนึ่งในผู้บริหารสิบหกทีมมีหน้าที่จับมือกันให้วงการฟุตบอลโตไปผมจบแค่วาระสุดท้ายก็ต้องร่วมมืออยู่ดีแต่ในบทบาทไหนแต่ละคนมีบทบาทไม่เหมือนกัน เมื่อถามว่ามีโอกาสกลับไปช่วยงานไหมนะฮะนายประวินตอบว่าทุกวันนี้ก็ทำในบทบาทที่แตกต่างกันไปถ้าอยู่ดีๆตนไม่ได้อยู่ในการฟุตบอลแล้วอันนี้ก็แยกกันไปเลยตนมีบทบาทตรงนี้เกี่ยวข้องกับลีกยังไงก็ทำงานร่วมกันอยู่ในภาพใหญ่แต่บทบาทเปลี่ยนไป เมื่อถามย้ำว่าหมายความว่าถ้าตรงกันเมื่อไหร่ก็กลับมาใช่ไหมนายประวินก็ตอบว่าก็มันตรงกันอยู่ไหมล่ะตอนนี้พิธีกรก็บอกว่าก็มันไม่ตรงนายประวินบอกว่าเออคุณก็คิดว่ามันจะตรงกันได้ไหมผมก็ไม่รู้อย่างไรก็ตามนายประวินยืนยันว่ายังสนับสนุนสนามซ้อมของ บี จี ปทุมให้กับทีมชาติไทยเมื่อถามว่าจะฝากอะไรถึงเพื่อนร่วมสารระบบบอลไทยนายประวินตอบว่าทุกระบบมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงและอาจเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตก็ได้แต่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือปฏิวัติวงการเมื่อถามว่าจะลงสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสมัยหน้าหรือไม่นายประวินยืนยันว่าไม่สมัครขอทำงานในส่วนของสโมสร บี จี เพื่อช่วยพัฒนาฟุตบอลไทย ช้างศึกชุดยูยี่สิบปีของเรานะครับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเก็บตัวแล้วที่บางบ่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนยูสิบเก้าปี ช้างศึกยูยี่สิบปีเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบปีนะฮะเดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อไปเก็บตัวต่อที่แคมป์บางบ่อเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคม สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปีจะเดินทางไปที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ เพื่อร่วมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียน ยู สิบเก้า ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขันดังกล่าวทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมสายกับมาเลเซียบรูไนและสิงคโปร์โดยมีโปรแกรมดังนี้นะฮะวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามเกโลลา สิบ โนเวมเบอร์สเตเดียม วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบรูไนที่สนามเดิมนะฮะเกโลลา สิบ โนเวมเบอร์สเตเดียมและนัดสุดท้ายในรอบกลุ่ม ยี่สิบห้า กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาทีมชาติมาเลเซีย พบกับทีมชาติไทยที่สนาม จี บี ที สเตเดียม โดยในการแข่งขันรอบนี้จะนำทีมแชมป์ทั้งสามกลุ่มพร้อมรองแชมป์ที่ผลงานดีที่สุดจากทั้งสามกลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและนัดชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่สามแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบ ปีของเราด้วย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบสอง กรกฎาคม